เรียนคุณครูสุธาสินีทรัพย์วงศ์พวกเรานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/4 โรงเรียนมุกดาหาร เสนอเพลงเต้นกำรำเคียวจัดทำโดย
ดิฉันนางสาวกาญจนาบำเพ็ญเลขที่ 4
กับผมนายพงศกร บุญพูลเลขที่ 9 ครับ
กับผมนายเฉลิมเกียรติ ศรีสุนนท์เลขที่ 10 ครับ
กับผมนายปัณณ์วิชญ์ โกพุทธพงษ์เลขที่ 12
กับผมนายสุรศักดิ์ พรมเมืองเลขที่ 13
ดิฉันนางสาวนฤมล โคตรสะขึงเลขที่ 16
ดิฉันนางสาวนรัญชรินทร์ เพ็งคำเลขที่ 26
ดิฉันนางสาวอนงค์นาฎ ไชยเพชรเลขที่ 27
กันเถิดนางเอ๋ยเอ๋ยราแม่มามาหรือมาแม่มามาเถิดแม่นุ่มเชิญน้องพี่จะเป็นคอให้น้องเป็นปีต่อยตะริติดต่อน้ำหยดน้ำหยดที่ตรงลิ้นปีมาเถิดนะแม่มามาหรือมาแม่มามาเต้นกำยำยากันในนานี่เอ๋ยเอ๋ย
มา
เต้นกำยำยากันในนานี่เอ๋ย
มากันเถิดนายเอ๋ยเอ๋ยลา
ชักชา
พ่อมามามาพ่อมาฝนกระจายไปนาแล้วน้องจะมาอย่างไรเอ๋ย
เอ๋ยเอ๋ยมา ตายไปนะแล้วน้องจะมาอย่างไรเอ่ย
นางเอ๋ย เอ๋ยลาแม่ไป ไปไปแม่ไป ไปชมนมกันในป่าไปชมพฤกษากันในไพร ไปชมชนีที่ไพรกันในดงเอ๋ย ไปชม
เอ๋ยน้องเอ๋ย
ไปชมชนีผีไพร
กันในดงเอ๋ย ไปกันเถิดนายเอ๋ยเอ๋ยลา
ชักชา
ไปไปหรือไป พ่อไปน้องเดินจิกจิกไกลจนต้นพี่ชายไปเอ๋ย
เอ๋ยไปเอ๋ยไปเดินชนีจิกไล
ตามก้นพี่ชายไป
เอ๋ย
นางเอ๋ยเอ๋ยลาแม่เดินเดินเดิน แม่เดินย่างเท้าขึ้นครกเสียงโพระดกมันเกริ่นย่างเท้าขึ้นครกเสียงโพระดกมันเกริ่นจะชวนหมู่น้องไปท้องพะเนินชมเล่นให้เพลินใจเอ่ย
เอ๋ยใจเอ๋ย
หมู่น้องไปท้องพะเนินชม
ชมเล่น
เพลินใจเอ๋ย
เดินกันเถิดนายเอ๋ยเอ๋ยลา
จ้า
เดินเดินเดินพอเดินหนทางกะโลกละเหอะแล้วน้องจะเดินอย่างไรเอ่ย
เอ๋ยใจเอ๋ย หนทางกระจกกระดกกระเหินและ
แล้วน้องจะเดินอย่างไรเอ่ย
ลำกันเถิดนางเอ๋ยเอ๋ยลาแม่ลำลำหรือลำแม่ลำใจจะดีแม่ห่มแต่สีดอกคำน้อยหรือแม่แม่ช่างลำแม่เชื่อระบำเก่าเอ๋ย
เอ๋ยเก่าเอ๋ยน้อยแม่แม่ของเรามาชมกระบางกันใจเอ๋ย
รำกันเถิดนายเอ๋ยเอ๋ยรา
จ้า
รำรำรำพอรำมหาหงส์ลงต่ำต่างคนต่างรำไปเอ๋ย
เอ๋ยไปเอ๋ย
มหาหงส์ลงต่ำต่างคนต่างรำไปเอ๋ย
กันเถิดนางเอ๋ยเอ๋ยราแม่ร่อนร่อนร่อนแม่ร่อนร่อนกันเถิดนางเอ๋ยเอ๋ยราแม่ร่อนร่อนร่อนแม่ร่อนรูปร่างเหมือนนางแต่รำแม่เอ๋ยช่างรำแม่คุณช่างร่อนแม่เอ๋ยช่างรำแม่คุณช่างร่อนอ่อนแอนแขนอ่อนรูปร่างเหมือน รำเอ๋ยเอ๋ย
รำเอ๋ยอ่อนแอน
แขนอ่อนรูปร่างเหมือนมอนรำเอ๋ย
ร่อนกันเถิดนายเอ๋ยเอ๋ยราพอร่อนร่อนหรือร่อนพอร่อนสินวลอ่อนอ่อนร่อนแต่ลมลมเอ๋ย
เอ๋ยบนเอ๋ยสีนวลอ่อนอ่อนร่อนแต่ลมบนเอ๋ย
บินบินและบินสองตีนกระทบดินใครเลยจะบินไปอย่างเจ้า ใส่งองขาวๆลำขาวงามเอ่ย
เอ๋ยงามเอ๋ยใส่หมวกขาวรำกับข้าววงเอ๋ย
บินกันเถิดนายเอ๋
เอ้ยรา
จ้า
บินบินหรือบิน พ่อบินมาหาหงส์ส่งเสียงบินไปตามนาเอ้ย เอ้ยนายเอ๋ยมาหาหงส์ส่งเสียงบินไปตามลมเอ้ย
ยักษ์กันเถิดนางเอ๋ยเอ๋ยลา
จ้า
แม่ยักษ์ยักษ์หรือยักษ์แม่ยักษ์ยักษ์ตื่นกะไรติดกรึกยักษ์รึกกะไรติดกักแม่หงทองน้องรักยักษ์ให้หมดวงเอ๋ย
เอ๋ยวงเอ๋ยแม่หงทองน้องรักยักษ์ให้หมดวงเอ๋ย
ยากกันเถิดนายเอ๋ยเอ๋ยลา ยากยากหรือยากพอยาก ยากหรือยากพอยากอย่าเข้ามาใกล้น้องนักเดี๋ยวเขียวจะคาบตาเอ๋ย
เอ๋ยตาเอ๋ยอย่าเข้ามาใกล้น้องนะเดี๋ยวเขียวจะควักตาเอ๋ย
ย่องกันเถิดนางเอ๋ยเอ๋ยลาแม่ย่องย่องหรือย่องแม่ย่องบุกพองใครแก่งแก่งสองมือก็แหวกในตาก็มอง ลูกมองอะไรแก่งแก่งสองมือก็แหวกในตาก็มองพบฝูงลิงละมั่งกวางทองพวกเราก็ ส่องยิงเอ๋ย
เอ้ยเอ้ยพบฝูง
ละมั่งกวางทองพวกเราก็จ้องยิงเอ๋ย
ย่องกันเถิดนายเอ๋ยเอ๋ยรา
จ้า
ย่องย่องหรือย่องพอย่องฝูงกระมังกวางทองย่องมากันแม่ย่องมากินถั่ว
เอ้ยหัวเอ้ยกวางละมั่งกวางทอง
ย่องมากินถั่วเอ๋ย
ย่างกันเถิดนางเอ๋ยเอ๋ยลาแม่ย่างย่างหรือย่างแม่ย่างย่างกันเถิดแม่ย่างย่างหรือย่างแม่ย่างจะเสือพี่ก็จะยิงเจอกระทิงพี่ก็จะย่างเจอเสือพี่ก็จะยิงเจอกระทิงพี่ก็จะย่างไม่ว่าเนื้อเสือเนื้อช้างพี่จะย่างไม่ฟ้าเอ๋ย
เอ๋ยเอ๋ย เสือเนื้อช้างพี่จะย่างไปฝาก ย่างกันเถิดนายเอ๋ยเอ๋ยรา
จ้า
พ่อย่างย่างหรือย่างพ่อย่างเนื้อเสือเนื้อ ช้างย่างไปฝากเมียเอ๋ย
เออเอ้ยเมียเอ๋ยเนื้อเสือเนื้อช้าง
ย่างไปฝาก
เมียเอ๋ย
กันเถิดนางเอ๋ยเอ๋ยลาแม่แถแถหรือแถ จะลงน้องไหน พี่จะลงน้องนั้นแน่ นกกระสาบปลากระแห จะให้แถให้ติดดินเอ๋ย
เอ๋ยดินเอ๋ยนกกระสาปลากระแหแถให้ติดดินเอ๋ย แท้กันเถิดนายเอ๋ยเอ๋ยนะ
จ้า
แท้แท้หรือแท้พ่อแท้นกกระสาปลากระแหแท้ลงหนักน้องเอ๋ย
เอ๋ยน้องเอ๋ยนกกระสาปลากระแห
แท้มา
น้องเอ๋ย
ท่องกันเถิดนางเอ๋ยเอ๋ยลาแม่ท่องท่องหรือท่อง แม่ท่องท่องหรือท่อง แม่ท่องท่องสิท่อง แม่ท่องคอยขยับจับจ้องท่องให้ถูกนางเอ๋ย
เอ๋ยนางเอ๋ยคอยขยับจับจ้องท่องให้ถูกนางเอ๋ย ท่องกันเถิดนายเอ๋ยเอ๋ยลา ท่องท่องท่องหรือท่อง พอท่องกล้าดีก็เข้ามาลองจะโดนกระบองตีเอ๋ย
เอ๋ยตีเอ๋ยกล้าดีก็เข้ามาลองจะโดนกระบองตีเอ๋ย
ลืมตอนจบ อะไรวะ ท่องกันเถิดนางเอ๋ยเอ๋ยลาแม่ท่องท่องหรือท่อง แม่ท่องท่องหรือท่อง แม่ท่องท่องสิท่อง แม่ท่องคอยขยับจับจ้องท่องให้ถูกนางเอ๋ย
เอ๋ยนางเอ๋ยคอยขยับจับจ้องท่องให้ถูกนางเอ๋ย ท่องกันเถิดนายเอ๋ยเอ๋ยลา ท่องท่องท่องหรือท่อง พอท่องกล้าดีก็เข้ามาลองจะโดนกระบองตีเอ๋ย
เอ๋ยตีเอ๋ยกล้าดีก็เข้ามาลองจะโดนกระบองตีเอ๋ย
ลืมตอนจบ อะไรวะ